อันนู้นก็ต้าเหนียอย่างที่ ไม่ลดด้วยอ่ะ
อืม
เขานี่ลูกเขา
นั่นน่ะรู้อยู่ลูกแก
ต่อดำเนินกิจการ
ก็
ไปทำกับเพื่อนเพื่อนมีกิจการ ที่ตรงนี้ ช่างหัวไม้จิ้งสาวๆจะทำอยู่ ให้ต้องสองสามครั้งแล้วค่ะ เพราะว่ามันบอกว่าไม่ถูก ใช่เลยครับเจ๊ ก็ทำงาน
นั่นนะ
หยุดวันที่วันเดียวก็เชงสายใช่ทำแล้วเหลือกินก็คือเก็บ
อืม อืม
ไม่ต้อง เก่งแบบนี้เขาไม่เอาหรอก ใช่ ชาวบ้านไม่ทำกัน ไม่ได้อยู่ในนี้ แม่ เปิดสาขาใหม่ ไม่ต้องมานี่เลย คุณภาพเหมือนเดิม พูดแบบตื่นเต้น
ตื่นเต้น ไม่คือปริมาณไม่เคยลดมีแต่เพิ่มไอ้ยะ
ครึ่งถุงกว่านะ
อืม
น้ำก็อร่อยหมดอ่ะชาวบ้านมาขอน้ำแกง
มีแต่หมูอ่ะ
ไม่ใช่ไม่สวย
หมูเน้นๆ
เนี่ยเห็นไหม
10 บาท3 ถุง 100อ่า
ไม่มีลด ไม่มีขึ้นราคาไม่มีลดของ
โอ้นี่ดูว่าปลาเป็นตอนๆเลย
เห็นไหม เจโฟนี่อร่อยมากหมูทั้งนั้นไม่เห็นมีกุ้งเลย
อืม
เห็นเอี่ยมคนเขา แม่ไม่ใช่น้ำของแข็งนะคุณมาขายลูกนี่ น้อยไปไหม น้ำจิ้มอยู่ข้างในนี้
ตอนนี้วัสดุทุกอย่างมันขึ้นหมดแต่ว่าที่ร้านขึ้นอีกไหม
ไม่ขึ้นเลย
ยังคงขายอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ขายยังไงครับตอนนี้
3 ถุง 100 จ้า
3 ถุง 100อ๋อพะโล้ให้กี่ลูกอ่ะพะโล้
พะโล้ให้ไข่สี่ให้ไข่สามแล้วก็ให้หมู4
อ๋อ
ถึง 5 ชิ้น
อ๋อ
หมูสามชั้น
ครับแล้วของหวานถุงเท่าไหร่นี่
10 บาทจ้า
10 บาทอยู่ได้ไหมฮะ
อยู่ได้ค่ะ
นะฮะ
เพราะเราขายได้เยอะคนก็มาซื้อเราเยอะมาก
อืม ครับ
ประมาณ600 ถึง 700 ถุงอ่ะ
ต่อวันนะ
แกง ขนมหวานนะตอนนี้ไม่ค่อยดีเพราะว่าหน้าผลไม้ทุเรียนออกเงาะออกมังคุดออกลองกองออกก็เลยลดลงมาหน่อยถ้าธรรมดาก็200ถุงประมาณนี้นะ
อืมอืม ครับ อืม ต่อวันนะ
ไม่ถึงก็108 109
อืม
ตอนนี้เหลือ120 110แล้วนี้
ครับที่ว่าไม่ขึ้นราคาคือว่า
สงสารลูกค้าเบอร์เขาก็แย่แล้วนะลูกค้าส่วนมากจะแย่นะเพราะว่าชาวสวนชาวไร่อะ
อืมแย่
และฝนก็เยอะเขาตัดยางไม่ได้
อืม
เราสงสารอ่ะ
ครับผม
เพราะว่าเราก็ประสบมาใช่ไหม
ใช่
ข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็50อัพแล้ว
อืม
แล้วก็ ไม่อิ่มด้วย
อ่า
ของเราเพิ่ม ซื้อแกงเราถุงหนึ่งข้าวถุงหนึ่งเพิ่งจะ50 บาทอิ่มแล้วก็บางทีกินได้สองมื้ออีกแกงเราเยอะ
อืม อืม
เขาแค่ไปหุงข้าวเพิ่มหรือว่าซื้อข้าวเราไปข้าวห่อละ10 บาทนี่นะเท่ากับ
ครับ
ตลาด20ยังสู้เราไม่ได้เลย
ชาติ
รสชาติอร่อยครับทานได้ครับ
อ่า แล้วก็เนื้อพวกวัตถุดิบให้เยอะไหม
โอ้โหคุ้มครับ
คุ้มเลยนะ
ถ้าเกิดว่าไปซื้อเคยไปซื้อร้านอื่นเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้เท่านี้เลย
ครับที่อื่น
และราคาแพงกว่านี้อีก
ถุงเท่าไหร่ครับในเบตงเราตอนนี้
50 บาทครับเริ่มต้น
โอ้โห
ก็น่าจะช่วยๆกันนะเศรษฐกิจแบบนี้ครับแต่ก็โอเคแต่คนก็ไปอุดหนุน
ครับ อืม แค่เยอะ
เยอะเยอะอยู่ครับ
อืมแค่ปริมาณ
เพราะว่ารสชาติอร่อยแล้วก็ปริมาณให้ เยอะเยอะพอสมควร
ครับผม
ครับเมนูเยอะหลากหลาย
อืมอืม
คือแบบว่าเราสามารถเลือกทานได้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีก
ครับ
จุดหนึ่งที่เป็นทางเลือกให้กับเศรษฐกิจแบบนี้
อืม